ครูช่วยด้วยลูกทำไม่ได้เลขเยอะแบบนี้ลูกหนูร้องไห้ 1260 หารด้วย 42 สูตรคูณไม่ 42 ท่องไม่ได้แน่นอน
ใจะเย็นข้อนี้ไม่ได้ให้ตั้งหารนะ
ไม่ตั้งหารแล้วจะหาคำตอบยังไงล่ะ
เขียนเป็นรูปเศษส่วนง่ายกว่าแน่นอนคือ 1260 ส่วนด้วย 42 จากนั้นทำตัวส่วนให้เป็นรูปการคูณเลขอะไรคูณกันได้ 42 ลองคิดดู
6 คูณ 7 ได้ 42 ไงครู
ใช่เลยขั้นตอนสุดท้ายแล้วลองไปดู จากนั้นทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนำ 6 ไปตัด 12 กัน 6 คูณอะไรได้ 12 ก็คือ 6 คูณ 2 แน่นอน 6 คูณอะไรแล้วได้ 6 6 คูณ 1 ได้ 6 คือจบ 6 คูณ 0 ได้ 0 คือเสร็จ กลายเป็น 210 ส่วน 7 ไปตัดทอนกันต่อให้เสร็จ 7 คูณอะไรได้ 21 7 คูณ 3 ได้ 21 7 คูณ 0 ได้ 0 คนเก่ง เสร็จแล้วครับตอบเลย 30
วิธีนี้ง่ายมากจิ๊บจิ๊บ